สวัสดีครับ วันนี้รีวิว กินหมูกระทะที่ Sihanoukville นะครับ ประเทศกัมพูชาครับ นี่คือน้ำจิ้มจะออกเป็นลักษณะกะปิ ใส่ด้วย เต้าหู้ยี้นะครับ สังเกตว่าของหมักเขาจะหมักด้วยพริก แม้กระทั่งผักเขาก็หมักพริกให้ครับ น่ารักมาก อันนั้นหอยแครง ปลาหมึก อันนี้หมู3ชั้น แล้วก็จะมี ชุดเครื่องเคียงเหมือนกันครับ เป็นพริกมะนาว กระเทียมอันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่ม นี่ครับย่าง ก็จะมีโนโน่พามาชิมครับ สุดยอดไกด์เรา อันนี้น้ำแดงครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมารีวิวว่าอร่อยแค่ไหน ในรอบหน้าครับ ให้ดูหน้าตาก่อนครับ น่ากินมาก โอเค แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ